ก็กราบสวัสดีชาวอสุราทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมอสุราเซิร์ฟสวรรค์นะครับ ก็เป็นวันสงบสุข ของเซิร์ฟสวรรค์อีกวันหนึ่งนะ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการโดดพลาแบบว่าไล่หลอดนะครับ ปกติเราจะโดดแบบว่าแบบนี้นะครับ แบบเนี่ย กว่าจะโดดทีนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนมาใส่ค้อนนะครับ แล้วก็หมวกผีเสื้อกำไลนะครับ แล้วก็นักซิ่ง คือมันจะทำให้ไล่แบบไม่มีหลอดนะครับ ดูนะครับ แต่ต้องติดสีเหลืองนะครับ ดู นี่ครับเป็นไงครับ โอ้โห ใครที่โดนโดดนี่ตั้งหลักแทบไม่ทันนะครับ ดู กำ คือต้องติดสีเหลืองเท่านั้นนะครับ คือใครที่จะทำแบบนี้ก็ต้องอัตราโปรเยอะๆหน่อยนะครับ แบบอย่างนี้ครับ แบบรัวๆเลยครับ ก็ คือมันก็ดีนะ สำหรับคนที่ เน้นสายเขาเรียกว่าอะไรวะ สายฮาอย่างผมนะครับ ไม่คิดมากนะครับ ก็ ทำให้ดูเท่านี้แหละครับ <laughs> คือไม่มีรู้จะทำคลิปอะไรนะ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะหาอะไรมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยครับทุกคน บาย